สวัสดีค่ะ แฟนคลับหมอลองหมอลำ เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวกุ๊กเขมราฐค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวกุ๊กมีข่าวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เรื่องการเปรียบเทียบค่ะ การเปรียบเทียบยังบอก มีคนเอาน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องยูกิไปเปรียบเทียบกัน เพราะวันที่ ยี่สิบสอง มีนานี้น้องจะขึ้นเวทีร่วมกันเนาะก็คือน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยบ่สบายใจนั่นล่ะค่ะอ่ะแฟนคลับเพิ่นก็เลยไปเห็นใน TikTok ค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปเห็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเว้านี่แหละค่ะ เดี๋ยวสาวกุ๊กสิมาอ่านให้ฟังค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ขออนุญาตทุกคนว่าจะไม่พูดแต่บังเอิญผ่านไปเจอ TikTok ช่องหนึ่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พูดคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งถึงเรื่องที่จะได้ขึ้นเวทีคู่กับน้องยูกิไหทองคำในวันที่ ยี่สิบสอง มีนานี้เนาะอืมอุ๋งอิ๋งบอกว่ากลัวทัวร์จะลง ไม่คิดว่านี่คือการประชันหรือแข่งขันใดๆค่ะ เพราะอุ๋งอิ๋งก็ติดตามน้องยูกิมาตลอดก็รู้อยู่แล้วว่ายูกิเพ็ญผกาก็คือมีความสามารถเก่งแค่ไหนอ่าชั่วโมงบินของยูกิเยอะกว่า เพราะเป็นนางเอกสายหมอลำมาแล้ว สี่ ปีเนาะนั่นแหละค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าไม่อยากให้ เอฟ ซี ของทั้งสองฝ่ายเอามาเปรียบเทียบกันว่าใครเก่งกว่ากัน นี่คือความรู้สึกของเด็กน้อยที่ใสซื่อบริสุทธิ์คนหนึ่งค่ะ จริงๆ อยากบอกว่านี่คือแมตช์ประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็นมากที่สุด เพราะทั้งสองคนเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เนาะคนพี่น้องเนาะสองคนก็คือเป็นสาวน้อยที่มาแรงที่สุดค่ะในตอนนี้ เด็กทั้งสองคนก็คือเขามีความสามารถมีความเก่งคือกัน มีความสามารถฝ่าประทานมาทั้งคู่อ่าเพียงแค่ยืนอยู่คนละเวทีเท่านั้น เด็กสองคนนี้มีเส้นทางชีวิตที่ต้องต่อสู้เหมือนกัน กว่าจะมายืนจุดนี้ได้อ่าจุดที่ทุกคนได้เห็นแววของดวงดาวที่ฉายแสงเปล่งประกาย ประดับวงการหมอลำในขณะนี้ ซึ่งหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างบนเส้นทางสายหมอลำที่คล้ายกัน ไม่น่าเชื่อว่านี่คือความบังเอิญหรือเบื้องบนขีดเส้นทางชีวิตให้เด็กสองคนนี้เหมือนกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกว่ามีแปดอย่างที่น้องยูกิกับน้องอุ๋งอิ๋งมีความคล้ายคลึงกันค่ะนั่นแหละค่ะหนึ่งก็คือมีความฝันที่อยากเป็นนางเอกหมอลำเหมือนกันสองมีเสียงสวรรค์ที่ฟ้าประทานติดตัวมาตั้งแต่เกิดอืมสามมีชีวิตครอบครัวที่คล้ายกันคือสูญเสียคุณพ่อผู้ให้กำเนิดทั้งคู่เนาะแต่ก็ได้รับการเลี้ยงดูและดูแลจากพ่อเลี้ยงที่รักเหมือนลูกแท้ๆค่ะอ่าสี่มีเสน่ห์และมีเมตตามหานิยมต่อผู้ที่พบเห็นทั้งคู่ห้ามีความเป็นคนสองร่างเหมือนกัน ก็คือไม่ได้แต่งตัวขึ้นเวทีหรือลงเวทีมาสองคนนี้ก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งค่ะอ่าดื้อๆซนๆเล่นตุ๊กตาตามวัยเด็กทั่วไปอะค่ะ แต่พอแต่งตัวมาแต่งองค์ก้าวขึ้นเวทีปุ๊บ จะกลายร่างเป็นแบบผู้ใหญ่ที่อยู่นิ่งๆ ยืนบนเวทีอย่างสง่างามค่ะ แสดงได้ทุกรูปแบบมอบความสุขให้กับทุกคนบนเวที จนลืมไปว่านี่เด็กเพิ่ง สิบห้า ย่าง สิบหก เองนะทำไมถึงเก่งเกินวัยขนาดนี้ อืม หก ตอนนี้ทั้งคู่คือดาวดวงใหม่ที่กำลังเป็นดาวพุ่งแรงของพศนี้ ของวงการสายหมอลำสายนักร้องค่ะ ต่างก็ยอมรับว่าเด็กสองคนนี้เกิดมาเพื่อมอบความสุขให้กับคนบนโลก ด้วยความเก่งความสามารถบนเวที ด้วยเสียงสวรรค์ที่ฟ้าประทานมาให้ทั้งคู่ อืมเจ็ดไม่ใช่เพียงแค่พรสวรรค์ที่ติดตัวมา เด็กสองคนนี้มีพรแสวงเหมือนกัน คือเดินสายประกวดมันฝึกฝนตัวเองทุกวัน กว่าจะมายืนบนจุดนี้ได้มันไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายทั้งคู่เลยนะคะ นั่นแหละแปดเด็กสองคนนี้มีความกตัญญูต่อบุพการี และหาเลี้ยงครอบครัวด้วยเสียงร้องเสียงรำผ่านมาทุกเวที ทั้งลำซิ่งทั้งรถแห่ที่สร้างประสบการณ์ชีวิตจนก้าวเข้ามาสู่การเป็นนางเอกหมอลำทั้งคู่ค่ะอ่าผู้เขียนมันก็เลยว่า ดังนั้นวันนี้เขียนบรรยายเท่าไหร่ก็ไม่จบเพียงกระดาษหน้าเดียวอ่าแต่อยากให้ทุกคนเข้าไปสัมผัสหน้าเวทีด้วยตัวเองเพิ่นว่าสิค่ะ สิ่งที่ทุกคนเห็นสิ่งที่ทุกคนพูดมา มันเป็นจริงเท็จอย่างไรไปพิสูจน์ได้บนเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ ตามเข้าไปดูในกลุ่มปิด และให้กำลังใจแก่เด็กดีทั้งคู่ โปรดอย่าคิดว่านี่คือการประชัน หรือนี่คือการแข่ง อ่าให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นความสามารถน้องเป็นความเก่งของน้องทั้งสองคนนะคะ นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าไปจับผิดน้อง อย่าไปมีอคติกับน้องคนนี้อ่ะร้องไม่ดีน้องคนนี้น้องไม่ดี เราให้กำลังใจเด็กๆดีกว่า เพราะว่าเด็กเขามีความสามารถเด็กเขามีความเก่ง เราก็คือแฟนคลับคอยส่งเสริมส่งกำลังใจให้น้องดีกว่าค่ะ ไปสนับสนุนเพิ่นดีกว่า อ่า อย่าเอาเพิ่นมาเปรียบเทียบกัน อย่าเอาเพิ่นมามีข้ออ้าง ว่าผู้นี้เก่งผู้นี้บ่เก่งผู้นี้ร้องม่วนผู้นี้ร้องบ่ม่วนจังซี่แหมก็คือน้องทั้งสองคนนี่เก่งมีพรสวรรค์ทั้งสองคน สาวกุ๊กเขมราฐกะ ขอขอบคุณแฟนคลับ ที่ส่งกำลังใจ แฟนคลับคนที่คิดดีทำดี คิดบวก คิดในทางที่ดีว่าอุ้ยดีใจจังเลย น้องสองคนมาอยู่เวทีเดียวกัน ให้กำลังใจคือสิ่งสำคัญของศิลปินนักร้องหมอลำเพิ่นมีแฟนคลับ เพิ่นอยู่ได้ย้อนแฟนคลับนั่นแหละค่ะอยู่ได้ย้อนกำลังใจ เราเป็นแฟนคลับหมอร้องหมอลำเฮาเป็นคนที่คอยสนับสนุนเพิ่นดีกว่านั่นแหละค่ะอย่าที่มีการเกิดดราม่ากันอีกซะ เออ ล่อฟังล่อชมบนเวทีกันดีกว่า นั่นแหละให้กำลังใจส่งมาไล่ออนไลน์ก็ได้หรือว่าอ่าหน้าเวทีก็ได้ไปให้กำลังใจจังซี่แหมเออนั่นล่ะค่ะสาวกูก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ฝากให้กำลังใจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ฝากให้กำลังใจน้องยูกิไหทองคำดาวรุ่งพุ่งแรงสองสาวมหัศจรรย์หนีน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวกุ๊กก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย